โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใน หกหกหนึ่งสาม นะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นรูเล็ตกันอีกเช่นเคยนะ ทุนต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยดีกว่า อารอบนี้ผมต้องการ เก้าพัน นะ คุณผู้ชมต้องการแค่ เก้าพัน นะ เออ ผมจะได้เปลี่ยนเป็นชิป สิบสอง บาทนะ ตอนนี้แต่ผมจะเอา ผมจะเล่นชิป สิบ บาทนะ โอเค อ่ะ ไม่น่าทันละ เทคนิคเดิมนะคุณผู้ชม อ่ะผมขอเรียกว่าหกแถวแล้วกันนะ ง่ายๆนะคุณผู้ชม ไม่ไม่เรียกว่า street แล้วนะ จะได้ไม่งงกันนะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้นะ ว่าเออมันคืออะไรนะ เออเรียกว่าหกแถวแล้วกันนะ ง่ายๆเลย <coughs> ขออภัยฮะ เพิ่งตื่นนะคุณผู้ชม สามสิบหก สามสิบหก สามสิบ สิบหกนะ สามสิบหก สามสิบ สิบหก ห้า แล้วก็สอง แล้วก็สิบแปด ยี่สิบเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อ่ะ แต่ว่าผมจะเริ่มที่สิบบาทนะวันนี้นะ เพราะว่าทุนผมพอแล้วนะ เจ็ดพันสอง นะ ตึ๊บ ปึ๊บ สิบสี่เหรอ หลุดนะ โอเค อ๋อ เหมือนง่วงๆนะคุณผู้ชม เพิ่งตื่นแท้ๆเหมือนง่วงๆซะแล้วนะ ตึ๊บ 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 ยังไง สิบเก้า โอเค สิบเก้า สิบเก้า หลุดนะ <laughs> โอเคอะไรล่ะ หลุด <laughs> ไม้สามนะคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวผมเปิด Excel แป๊บแล้วกัน บางทีผมก็ลืมนะ ว่าผมอยู่ที่ไม้ที่เท่าไหร่แล้วนะ หกสิบ โอเค สี่ร้อยยี่สิบเหรอ ไม้สาม อ๋อ โอเค ใช่ละ ไม้สาม ไม้สาม <coughs> โอ้ยมาประกาศอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> โอ้เสียงน่าจะเข้าไมค์แน่นอนนะคุณผู้ชมคิดว่านะ เออหมู่บ้านผมประกาศนะ โอเคไม้ที่สี่นะเฮ้ยยังไม่ได้สักไม้เนี่ยทำไปเล่นไปคุณผู้ชม นี่นะยังไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม เสียรัวๆเลย what the fuck โอ้ยประกาศเลยตอนนี้ <laughs> ผมกลัวเสียงมันเข้าไมค์นะคุณผู้ชมไม่ใช่อะไรนะ ไม่น่ารอดนะคุณผู้ชมน่าจะเข้าไมค์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เอาปกติมันก็เข้าไมค์อยู่แล้วนะ เออหกเหรอโอเคสวยงาม หกสิบสิบเก้าสิบสี่ หกสิบสิบเก้าสิบสี่ สามหกสามสิบสามหกสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทบโอเค save ใหม่ save ใหม่ โอเค <coughs> โอ้ย พอหลังจากนั้นถ้าผมถึงปุ๊บผมก็จะต้องปรับเป็นสิบสองบาทเนาะ พอเป็นสิบสองบาทก็จะ ยี่สิบหก หนึ่งสองสามโอเค สองบาทมันก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าบาทนะ ก็คือ เก้าพัน ที่ผมที่ผมเตรียมไว้นั่นเองนะ พอถึง เก้าพัน ปุ๊บเนี่ย เป้าหมายต่อไปคือเท่าไหร่ชิปละยี่สิบห้าบาทละ อืมเป้าต่อไปก็น่าจะชิปละยี่สิบห้าบาทนะคุณผู้ชม ยี่สิบห้าคูณหกนะ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ต้องไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคุณผู้ชมโอ้โหไกลเอาเรื่องเลยเนี่ย สิบเก้าโอเคสวยงามสิบเก้า ยี่สิบหก หกสิบนะสิบเก้า ยี่สิบหก หกสิบ สิบเก้าแล้วก็สิบสี่ สิบสี่แล้วก็สามสิบหก สามสิบโอเค โอ้ยหยุดประกาศได้แล้ว <laughs> เออถ้าเสียงเข้าไมค์ดังเกินไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ผมไม่คิดว่าจะประกาศเวลานี้นะนี่มันห้าโมงเย็นแล้วนะ เออปกติก็ไม่ประกาศประกาศอะไรเวลานี้เนี่ย ผมละเบื่อจริงๆเลย จังหวะมันได้นะสามสิบสี่สวยงามไม้แรก แปดพัน แล้วคุณผู้ชม หมื่นแปดนี่น่าจะลำบากสุดแล้วนะคุณผู้ชม เท่าที่ผมดูแล้ว หมื่นแปด ผมจะหั่นยังไงเนี่ย เอาเป็นสามคลิปไหมคุณผู้ชม หมื่นแปด หมื่นแปดรอบละสามพันแล้วกันเนาะ เออ รอบละสามพัน <coughs> เท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้อง สี่พันห้าร้อย นะคุณผู้ชม แต่ว่า มันเยอะไปนะ ผมเอารอบละ สามพัน แล้วกัน สามคลิปเนาะ เออ น่าจะกำลังดี เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะ ใช้เวลาลงนานด้วย อึ๊บ สามสิบ โอเค หลุด <coughs> อ้อ ขออภัยฮะ เอ้ย ไม่รู้ว่าประกาศอะไรตอนนี้นะ ผมก็ไม่ได้ยินเลยนะ ในหูผมมีแต่เพลงนะตอนเนี้ย <laughs> สิบห้า โอเค สวยงาม สิบห้า สามสิบ สามสี่ สิบเก้า นะ สิบห้า สามสิบ สามสี่ สิบเก้า ยี่สิบหก แล้วก็หกนะ ทบไป โอเค สอง สิบแปดเหรอ โอเค หลุดนะ โอเค ไม้ที่สองนะ หลุดค่อนข้างง่ายนะคุณผู้ชม ธรรมดานะ จังหวะไหลก็ไหลยาวๆนะ จังหวะหลุดก็หลุดนะ จากที่เล่นมา นี่ก็น่าจะเป็น อี พี ที่หกแล้วป่ะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ หลุดค่อนข้างง่าย แล้วก็ <coughs> ไกลสุดตอนนี้ที่เจอก็คือไม้หกนะ ยังไม่เคยหลุดไม้หกนะ แต่ก็ไปเยี่ยมไม้หกค่อนข้างบ่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ทำมาก็น่าจะสามครั้งแล้วนะ สามครั้งติดๆละ เออ ไปไหนนะ ไปไหนนะ แปด อ๋อ หลุด สามสิบก็ได้ เออ เกิน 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 มือลั่นนะคุณผู้ชม ผมชอบวางตามตามชิปนะคุณผู้ชมเพลินดีนะ <laughs> คำนวณตังตามชิปเนี่ยอันนั้นจะเป็นอะไรที่เพลินมากนะคุณผู้ชม สิบเอ็ดหลุดนะ ถ้ายี่สิบห้าแล้วไปไหนต่อนะ ยี่สิบห้าแล้วไปร้อยยี่สิบห้าเลยโหโหดมากคุณผู้ชม น่าจะได้ลงแค่ห้าสิบละดูท่าละ ห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยยี่สิบห้านะเออ กระโดดไกลจัดเลยนะคุณผู้ชม ไม้ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้าร้อย ไม้ที่สี่แล้วนะ ต่อไปไปไม้ที่ห้านะ อืมผมจะรอดแบบทุกครั้งแบบนั้นตลอดไปไม้หกไม่ตลอดนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมห้าสิบเอ็ดแปดสิบแปดนะ ห้าสิบเอ็ดแปดสิบ แปด สิบห้า สามสิบ โอเค อ่ะหยุดประกาศแล้วเนี่ยเออ ผมไม่ได้ยินเลยนะ โอ้ศูนย์ ภาพดีเลย์นะคุณผู้ชม เอ่อ อึ๊บ เดี๋ยวน่าจะกลับปกติละ เมื่อกี้มันกระตุกไปทีหนึ่งนะ ภาพกระตุกเลยนะคุณผู้ชม ภาพดีเลย์เลยนะ แบบนี้จะไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะคุณผู้ชม อ้อปวดตาเหลือเกิน สิบสามโอเคสวยงาม สิบสาม ห้าสิบเอ็ด แปด สิบห้าสิบแปดโอเค เหมือนมาดักโหลหนึ่งเลยนะ <laughs> โหลหนึ่งเกือบเต็มเลยนะคุณผู้ชมขาดแค่เลขสามเลขเดียวนะ ออกสามจบๆไป <laughs> ห้าเหรอโอเคสวยงามไม้แรก เจอสวยงามสองไหลๆไปคุณผู้ชมสามโอ้โหสามเป็นไงล่ะ ขอสามได้สามนะคุณผู้ชม <coughs> เออ ขอไปฮะ เออ ถึงกับสำลักกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้ เยอะแยะโหลหนึ่งเนี่ย อะไรก็ได้เนี่ย ออกสามนะ <laughs> เออยี่สิบเจ็ดอ๋อ เริ่มไปโหลอื่นแล้วนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยชอบความรู้สึกนี้เลยนะ หมายที่สามนะคุณผู้ชมยังไงสิ กิ้งไป กิ้งไป อึ๊บ สองไหม โอ้ ยี่สิบห้า สิบเจ็ดก็ได้ สองก็ได้นะ โอเค หมายที่สี่นะคุณผู้ชม ใช่ไหม โอเค หมายที่สี่นะ ผมเพิ่งบอกนะ ผมไม่ค่อยชอบความรู้สึกนี้เลยนะ ที่มันไปโดดโหลอื่นเนี้ย มันชอบลากห้าหกไม้เลยนะคุณผู้ชม เอาจริง แล้วเมื่อกี้มันออกโหลหนึ่งมาแล้วดันเป็นเลขสามด้วยไง ลำบากเลยนะคุณผู้ชม ลุ้นนะ ลุ้นให้มันออกต่ำแล้วกันนะคุณผู้ชม ต่ำที่ไม่ใช่เลขสามนะ เอ่อเลขสูงๆคืออดโอเคสิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดสามสอง สิบเจ็ดยี่สิบ ห้า สามสอง ห้าสิบสาม แล้วก็สิบเอ็ดนะโอเคเกือบไม่ทันนะคุณผู้ชม อีกประมาณสองวินนะคุณผู้ชมอีกประมาณสองวิน ไอ้อีกวินเดียวนะคุณผู้ชมอีกวินเดียว ใช่ไหมโอเคอีกวินเดียวเพราะว่ากำไรต่อรอบนี่คือหกสิบบาทโอเคถูกต้อง อีกหนึ่งวินนะคุณผู้ชม ปึ๊บ จึ๊บอ้อสิบเก้าโอเคหลุดนะ ตึ๊บโอเคถึงเป้านะคุณผู้ชมเกินมาหกสิบบาทนะโอเค เก้าพันแล้วนะคุณผู้ชมจากหกร้อยหกสิบหกบาทนะคุณผู้ชมขึ้นมา เก้าพัน นะ เดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้แหละครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ